ลองมาชม พระที่ทำขึ้นมาเลียนแบบหรือพระปลอมนั่นเองนะครับ ที่มีหลังกาบหมาก เป็นพระที่ ถ้าถามว่าแตกลายงาที่ค่อนข้างจะสวยไหมก็แตกลายงาที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ เป็นพระที่สร้างขึ้นมาเพื่อ มาขายนั่นเองนะครับ ถ้าคนที่ ดูไม่ออกหรือดูไม่เป็น ก็จะคิดว่าเป็นพระแท้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ซื้อหาไป ได้ง่ายนะครับ ฉะนั้น เพื่อ สร้างความเข้าใจ ให้กับ บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็อยากจะให้ชม ลักษณะของพระ เก๊หรือพระที่ทำขึ้นมาเลียนแบบกัน ว่ามีลักษณะของการแตกลายงาที่ ค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าองค์จริงนะครับ แต่ เป็นการแตกลายงาเป็นการแตกลายที่ใหญ่เกินไป ถ้าเรามองในแง่ของเป็นดูเทียบกัน ถ้าเนื้อของ พระสมเด็จในยุคปลายนะครับ ก็จะทำให้ ลักษณะของการแตกลาย ใหญ่ จึงทำให้มองแล้ว เห็นทันทีว่าเป็นพระที่ทำขึ้นมาเลียนแบบนั่นเอง มาดูด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังไม่ว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรนี่ก็ทำได้สวยงามมากนะครับ ถ้าคนไม่รู้หรือคนที่ ดูเนื้อพระสมเด็จไม่ออกนะครับ ก็จะคิดว่าองค์นี้ เป็นพระสมเด็จแท้แน่นอนนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ อยากจะ สร้างความเข้าใจให้กับบรรดาญาติธรรม ทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับ ให้มีความเข้าใจ ในเนื้อหาของพระสมเด็จ ยิ่งถ้าไปส่องเข้าไปใน กล้อง 1000x นะครับ ก็ยิ่ง จะมองเห็น ความใสอะไรต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งหลอกตาเรามากขึ้น นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ เป็นส่วนที่อยากจะให้ เราทุกคนที่ติดตามกันอยู่ ให้มีความเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะการที่เราดูพระสมเด็จไม่ออก บางครั้งใช้หลักวิทยาศาสตร์ไปจับ ก็ไม่ใช่ว่าจะมี โอกาสที่จะแท้นะครับ เพราะอะไร เพราะเครื่องนะครับ เครื่องเขาใช้วัด วัตถุ มวลสารที่อยู่ในองค์พระเท่านั้นนะครับ แต่เครื่องไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าองค์นี้แท้ไม่แท้นะครับแต่สามารถที่จะบอกได้ว่ามวลสารนี้กี่เปอร์เซ็นต์มวลสารนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแยกออกมาแล้วนี่สามารถจะบอกได้อยู่แค่นั้น ถ้าอยากจะให้ดี ในการที่เราจะ ให้ประเมินว่าแท้หรือไม่แท้นะครับก็ต้องมีการนำพระสมเด็จองค์แท้ๆ ไปเซตระบบ ไปตั้งค่าอยู่ในระบบของ เครื่องวัดนะครับ จึงจะสามารถที่จะ บอกเราได้ว่าใกล้เคียง อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับว่ามวลสารชนิดนี้ มีมวลสารอยู่ บวกลบอยู่ที่เท่าไหร่ ขององค์จริงนะครับจึงจะ สามารถที่จะบอกได้ว่า พระแท้หรือไม่แท้นะครับแต่ถ้าทุกวันนี่ที่ นำมา ใช้วัดเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้รู้มวลสารแค่นั้นเองครับแต่ไม่สามารถที่จะ ให้เครื่องไปกำหนดว่าองค์นี้แท้ มีค่าบวกลบอยู่ที่เท่าไหร่ได้เพราะอะไร เพราะคนที่มีเครื่อง แต่ไม่มีพระแท้ๆอยู่ในมือก็ไม่มีความหมายอะไรเพราะไม่สามารถที่จะไปตั้งค่า ในเครื่องได้นะครับ จึงอยากจะให้บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมได้มีความเข้าใจก่อนนะครับคำว่า เครื่องวัดทางวิทยาศาสตร์นี่ ถ้าจะให้มีความแม่นยำก็คือเราต้องมีของแท้ไว้เป็นตัวตั้งค่าไว้ก่อนเพราะตรงนี้ เครื่องพวกนี้ผมใช้มาตั้งแต่ปี 39 นะครับ 39 ถึง 60 ที่ยังอยู่ที่ยังใช้อยู่จนย้ายบริษัทออกมานะครับทำไมผมจึงรู้นะครับก็เพราะว่ามันมีการตั้งค่าขึ้นมา จึงจะไป กำหนดว่า แท้หรือไม่แท้ได้นะครับใช้ได้หรือไม่ใช้ได้เพราะว่าใช้ระบบ QC ในการตรวจสอบในสมัยนั้น ไม่ได้บอกว่าเป็นของแท้ไม่แท้แต่ใช้ระบบ QC ว่าค่าบวกลบเท่านี้ใช้ได้ไหมบวกลบเท่านั้นใช้ได้ไหมนะครับตรงนี้ก็อยากจะนำมา ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ